เอ้ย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 
Platforming ability. However, before we get to any of that, we've got a small introduction course for you. It's really just a formality to make sure you know your basics. There are a number of actions you'll be performing throughout these tests. At any point, you can refer to the context actions list to see what actions you can perform and how you can perform them.
อ่า ฮะ
Got that? Great.
ไม่
Moving on. Perhaps you want to return to the menu. To do that, you can hit the menu button at any time.
อ่าฮะ
That about wraps it up. Good luck.
อ่าโอเคนะ ที่พูดมาฟังไม่ออกเลย โอเคนะครับทุกคนนะวันนี้ผมจะกินนี่มีชื่อว่าแต่ผมขึ้นชื่อแล้วบนนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นเกมประเภทอะไรนะครับทุกคนที่รู้คือ ผม search เกมคำว่า puzzle ครับ เกมนี้ขึ้นมาครับผมนะผมเลยคิดว่า อืมลองสักหน่อยก็ได้เออก็เลยเล่นเกมนี้ครับทุกคนนะมันเป็นเกม puzzle มั้งครับทุกคนนะไปเริ่มเลยดีกว่า โอเคนี่เลย อ๋อผักผักผักแบบผัก อืมไม่ง่ายไม่ง่ายอ่าฮะง่ายง่ายเดี๋ยวอะไรรถกระบะ อ๋อ ยกกล่องได้ แล้วเราก็ไม่รู้เรื่องเลยเออใช่ไหมใช่ไหมพักไปเถอะเพราะร่างของคุณทั้งหมดสามารถผ่านอุปสรรคนี้ได้เท่านั้นโอเคร่างของเราทั้งหมด ทำไมอ่ะ ไม่รู้อะอันไหน ลองแยกกัน นี่ เอ้ยวายคือแยกกัน เฮ้ย <gasps> ว้าว คน เราสามารถแยกตัวจากขาได้อะ โอ้สลับกันได้ด้วยโอเคนั่นนี่อันนี้เหยียบอันนี้เหยียบ อันนี้นี่อ่ายกกล่องยกกล่องอ่าโอ้โหยกไปด้วยโอ้โหยกไปด้วย เอาดิยกได้เอาดิว่าเต๋ ต้องออกตรงไหนขึ้น มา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  อ๋อไอ้โง่เอ้ยใครเอากล่องมาวาง เออวางวางวาง เอาไปดิ เออ วางดิ เอองั้นแหละแบบ โอเคไปมาเลยมาเร็ว มาขึ้นมา อึ๊บประมาณนี้ว้า ได้แล้ว ไป เอา จะมาทำซากอะไรเนี่ยเออขึ้นมาขึ้นมา โอเคเอ้ยประมาณนี้นะทุกคน โอเคได้แล้ว ดูลงไปดิ อือฮึ อะไรอ่ะอ๋อรวมกันอ๋อนี่ไงได้แล้วโอเคไป อะไรกัน ลองเดินบนผนัง What What the heck อืมเกมนี้เริ่มแปลกแล้วเนี่ยเออ อ้าวเราขึ้นไง เออเออ อ๋อต้องเดินงี้เหรอ อ๋อเราทำอย่างงี้โอเคโอเคสิ่งสุดท้ายก่อนที่จะ อะไรอ่านไม่ทันเออ อ่านนี่ไงห้องขังเล่นดิ
I'm required to read you a safety notice. There's a lot of stuff in here about what to do in the event of a fire or first aid training, but I'll just skip over that.
อื อ จบ ยัง อืม
What I really want to focus on is red buttons. Don't press them under any circumstances.
อื ม
Now, I know what you're thinking. If I shouldn't press those red buttons during the test, then why did you put them there?
อุ้ยพูด มากอะเล่นดีกว่า อืม ไปประมาณนี้
That's the thing. We didn't. To this day, we can't figure out where these red buttons are coming from. Every time we see one, we remove it, but they just keep popping back up.
ไอ้นี่ พูดมาก <laughs> ไป แล้ว
We're not really sure what they do yet, but they're red.
ไม่อยากฟัง เครียดขี้แก่นะ อืม
I mean, if it were green,
โอ้อ๋อ ไป อ่าประมาณนี้ อ่าไปเท้า เท้าศักดิ์สิทธิ์ไปเลย อุ้ยใช้กล่อง ยกได้ปะมันยกไม่ได้อ่ะอ๋อผักผักเองยังเอ้ยผักผักเออใช่ผัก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 ไปผัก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 ดิผักไปว้าวง่ายโว้ยอะไรตรงนี้ก็แยกร่างใช่ไหมเออไปไปอืมดูก่อนอันนี้เหรออ๋อต้องเดินคนคนละตาโอเคพอเดินเสร็จก็รวมร่างจากนั้นก็ขึ้นไปโอเคมันจะยากเลยมากนะครึ่งตัวไปไปอืออ่ะเอาเอาเดี๋ยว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 เอามันได้มันได้สองอย่างเหรอเอาไม่ได้เนี่ยเอามันได้มันได้นี่หว่าแต่มันแค่แยกกันเฉยๆทุเรศรวมร่างโอเคไปโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเรางงคิดยังอ๋อผิดข้างแป๊บนึงนึงจะไปทำไมเนี่ยรอเราก่อนเร็วๆมาเร็วเร็วเร็วมาเร็วต้องใช้เท้าเออกินได้ปะเฮ้ยกินเลยเฮ้ยโอ้โหไม่สังเกตตกเกินไอ้นี่มันบังอ่ะเรามองไม่เห็นโอ๊ย
Everyone
อ๋ออ๋อไม่ตายไม่ตายไม่ตายตกใจนึกว่าตายโอ้แค่เด้งเฉย
So, wait a sec.
โอเคก็จะผ่าน
Oh, hey, four fifty.
มา อ๋อไปดูมาดู
I just had to hop on the mic to let you know what a wonderful job you're doing.
อ่ะ ไป
Seriously, so far you've done nothing but impress us up here.
โอ้
Not quite as impressive as subject four fifty-one, but I mean, hey.
yes ไป กันต่อไปผลักออกไปไปดิอืมอันนี้ใช้กล่องเหมือนกันใช้กล่องเหมือนกันผลักออกไปทั้งคู่อะไรเออผลัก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 โอเคยกมา วางปึ๊บเอาไปโดนดิเอออ่าไม่ไม่ไม่เออไปดิเฮ้ยเออ เนี่ยไอ้นี่ yes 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 ง่ายๆอะครับ <laughs> ง่ายๆอะครับ ไม่ได้ยากอะไรมากหรอกครับ อ่าฮะต้องแยกตัวเอ้ยมันขอเอาล่างนี้ดีกว่า <laughs> มันจะกระโดดแบบถนัดกว่าเอออันนี้มันมีเท้ามีขา มันกระโดดดีกว่า อันนั้นไม่มีขา มันกระโดดแย่ โอ้ย What the heck
Play clown music.
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
Restart the test if you're stuck, but let me be clear, we have a strict no peeking policy here at Scion Labs.
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยว นะ
The only reason we even have the option to restart was because the cleaning staff were put off by the moans and pleas
เอออะไรครับเนี่ย
facility. Of
เสียเวลากระโดด
I can't mop
ทำไม
because test subjects
ทางทางที่เรา
hunger. The gall of these
เดินไปก็ได้ ขึ้นไปได้ดีกว่า เฮ้ย เราจะขึ้นยังไง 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 จะขึ้นยังไงอะครับ เครียดเลยครับ ให้ลงเย็นไว้อย่ารีบ รีบ อย่าอย่ารีบ อย่ารีบ อ่าผ่านเว้ย ยังไงงง นี่ อ้าวอะไรอ่ะมันอะไรดิ เหมือนมันติดอะไรสักอย่างนึงอ่ะ โอ้ อ๋อไป ต้องถึงนะ รู้ใช้สองกล่องเหรอเนี่ย เงียบบอกใช้สองกล่องอ่ะเงียบเอาหนึ่งกล่องก็พอแล้ว เอออย่างนี้ได้ไหม อันนี้จะขึ้นยังไง โอ้เราก็ต้อง โอ้ย ก็ต้องยอมอ่ะ ต้องเอากล่องนั้นมา อืม โอ้ย หยิบใหม่อีกแล้ว ว้ายไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว